ลุยไปข้างหน้าไม่ใช่ขาจะเป็นใจ สวัสดีค่ะ มาเจอครูจูนอีกแล้วค่ะครูจูนฟอร์ดปทุมครูจูนงานสายเปย์ครูจูนฟอร์ดออโต้แกลลี่ประทุมธานีเรียกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ซื้อรถสำคัญเลยซื้อกับครูจูนเถอะเพราะเราแถมเยอะแถมจุกๆ แถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมดูแลหลังการขาย ตลอดอายุการใช้งานของรถที่ท่านรักกันเลยวันนี้พามาชมเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้เป็นแค่ตัวเริ่มต้นยังสวยขนาดนี้นะคะ ตัวเริ่มต้นคือตัวเทนนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ตัวเทรนจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ถ้าเพิ่มสี Sonar Orange ตัวนี้ก็คือสีส้มเพิ่มเป็นอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็น หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาท นั่นเอง วันนี้ครูจูนยังแต่งไม่เสร็จนะ กระจังหน้าเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นม้ามัสแตงด้วยนะคะ แต่มาชมกันก่อนนะคะ เพราะว่าต้องรีบไปส่งมอบที่เห็นด้านหน้าเด่นๆเลยก็คือที่เรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือกระจังหน้า ตัวนี้เป็นชุดงานของ Victor สวยมากๆเลย สีดำเงาตัดกับสีส้ม Sonar Orange แล้วสวยโดดเด่นมากๆเลย ชิ้นงานตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าตรงส่วนไหนอยากเป็นสีบรอนซ์เงินอยู่หรือสีดำดุๆแบบนี้ อ่าตัวครอบไฟหน้าลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อจะรับกันกับตัวรถคมเข้ม คิ้วล้อลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้เหมือนกันนะคะ ล้อเราเปลี่ยนเป็นยางขอบ ยี่สิบ ตัวนี้ดาวหกแฉกสวยมากๆเลยนะคะ มายังโตโยนั่นเอง ตัวแรปข้างบนเราแรปหลังคาให้สีดำเงาเช่นเดียวกัน สวยมากๆเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้าง เบ้ามือเปิดข้อมือจับตัวนี้ก็ดำเงา ตัวนี้เราติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคัน หกสิบ แปดสิบ มืดๆแบบนี้ แต่จริงๆน่ะ มันไม่มืดมากนะ ลองมาดูได้ ถ้าเราอยู่ในรถแล้วเรามองออกมา ก็ค่อนข้างที่จะเห็นอยู่เห็นไหมคะ โอเค ฟิล์มเซรามิกก็จะมีความรับประกันด้วย มีความที่เราอยู่ในรถ เรามองออกมาเราเห็นคนที่อยู่นอกรถมองเข้าไปไม่เห็นทำให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ทรัพย์สินของเราที่อยู่ในรถ คนอื่นมองไม่เห็นก็เลยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายตัวนี้นะคะ ก็เป็น แอล อี ดี ให้นะคะ พวก อ่า เขาเรียกอะไร สปอยเลอร์ด้านบนก็สีดำ ตัวนี้ก็มีอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ให้ ด้านหลังชุด Victor งานค่อนข้างเนียนมากๆเลย เป็นชุด Victor ท่อ แปด เลขแปดนะคะ แค่ชุด Victor หน้า Victor หลังล้อ คิ้วล้อ แรปหลังคา แค่นี้ก็สวยบาดใจโดดเด่นมากเลยนะคะ ไปชมภายในกันเล็กน้อย ตัวนี้ถ้าเป็นตัวเทนเราจะปรับเบาะ ไฟฟ้าด้านเฉพาะคนขับนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรง แล้วก็มีจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สาย มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ สถิรภาพการทรงตัวช่วงล่างก็เหมือนกันเป็นวัดลิงก์นั่นเอง ครบครบจบจบๆนะคะ ถ้าชอบก็สนใจติดต่อมาที่เบอร์ครูจูนได้ ศูนย์ตองแปดห้าเก้าเจ็ดตองสามแอปสีเขียว ฟอร์ดปทุมค่ะ F O R D Ford ประทุม P A T H U M ค่ะ แล้วจบคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ถ่ายให้แม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหน่อยไหม